พูดถึงความทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่ ทุกคนไม่ปรารถนา ไม่เฉพาะแต่คนเท่านั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน คือสิ่งที่มีชีวิตนั่นแหละ ทุกชีวิตทุกจำพวก ปรารถนาความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เวลาเราแผ่เมตตา เราก็จะอ้างว่าสัตว์ทั้งหลาย รักความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข ตัวเราเองก็ต้องการความสุข สัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกันกับตัวเรา ก็คือต้องการความสุข ทีนี้ความสุขความทุกข์เนี่ยมันมาคู่กัน ถ้าตราบใด ยัง ปรารถนาความสุข ยังมีความสุขอยู่ สิ่งที่เป็นสิ่งตรงกันข้ามก็คือความทุกข์ก็ยังมีอยู่ ต่อเมื่อ มันเลยสุขทุกข์ไปแล้ว จึงจะไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังเป็นคู่กันก็ยังเป็นคู่กันเสมอ เมื่อเรามีความสุข สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความสุขก็คือความทุกข์ เมื่อเรามีความพอใจ สิ่งที่อยู่ตรงข้ามความพอใจก็คือความไม่พอใจ เมื่อเรา มีรัก สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความรักก็คือความไม่รักหรือความชัง สิ่งที่เป็นคู่คู่ก็ยังมีอยู่ เราจะหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นคู่คู่ได้ ก็ ต้องหลุดพ้นไปทั้งสองอย่าง พระอรหันต์ทั้งหลายท่าน หลุดพ้น จากบาปและบุญ คือบาปก็ไม่มีบุญก็ไม่มี ต้องหลุดพ้นไปทั้งสอง แต่ถ้า ยังมีบุญ ยังต้องการบุญ ยังทำบุญยังต้องการบุญอยู่ มันก็มีสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือบาป แต่ผู้ที่ ละบาป ละบุญได้แล้ว ลอยบาปลอยบุญได้แล้ว ก็คือไม่มีทั้งบุญทั้งบาป สุขทุกข์ก็ไม่มี เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นคู่ไปแล้ว แต่เราท่านทั้งหลายที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็ยังมีสิ่งที่เป็นคู่คู่ เมื่อปรารถนาความสุข เราก็ไม่ปรารถนาความทุกข์ แต่เมื่อเราประสบแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นของคู่กันที่อยู่ตรงกันข้าม มันสามารถที่จะ พลิกกลับมาเป็นความสุขบ้างเป็นความทุกข์บ้าง แล้วแต่เหตุปัจจัย ความทุกข์ก็มีหลาย ประเภท แต่ส่วนที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจ ทุกข์ใจนี้มาจากไหน ทุกข์ใจนี้มาจากความยึดมั่นที่ท่านเรียกว่าอุปาทาน อุปาทานยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นอะไร ยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเรา เป็นของเรา เรายึดมั่นตอนไหน เรา บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรายึดมั่นตอนไหน เรามารู้อีกทีก็ต่อเมื่อมันเป็นทุกข์แล้ว เราอาจจะบอกว่าเราไม่ยึดมั่น หรือว่าไม่ค่อยจะยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนัก แต่มารู้อีกทีก็เป็นทุกข์แล้ว เรายึดมั่นในตัวตน ยึดมั่นในคนที่เรารัก ยึดมั่นในคนที่ เกี่ยวข้องกับเรา ความยึดมั่นนี้ถูกฝัง ถูกสอนมาตั้งแต่เราเกิดใหม่ๆ เมื่อเราเกิดมาแล้วก็ถูกสอน ว่าคนนี้เป็นพ่อคนนี้เป็นแม่ของเรา ส่วนตัวนี้ส่วนคนนี้ก็คือตัวเรานี่แหละ เป็นเรามีชื่ออย่างนั้นมีชื่ออย่างนี้ ส่วนคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย ของเราของหนู ก็ถูกสอนถูกฝังความคิดมาอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดมาไม่ได้รับการสอนว่า คนนี้ สมมุติว่าเป็นพ่อคนนี้สมมุติว่าเป็นแม่ ส่วนคนนี้คือตัวของหนูสมมุติว่าเป็นตัวหนูแต่ความจริงแล้ว คำว่าพ่อคำว่าแม่คำว่าตัวหนูคำว่า พี่น้องหรือญาติต่างๆ ก็เป็นสักว่าสมมุติทั้งนั้น ตัวตนจริงไม่มี คือเราไม่เคยได้รับการสอนตั้งแต่เด็กมาอย่างนี้ มาเกิดมาแล้วก็สอนให้ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนถูกฝังมาอย่างนี้ ทีนี้ในชาตินี้ ทีนี้อุปทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะในชาตินี้ คือเราถูกฝัง ความคิดนี้ มาหลายภพหลายชาติจนนับภพชาติไม่หวั่นไม่ไหว พอมาถึงชาตินี้ มัน ถึงแม้อาจจะไม่ถูกสอนว่าคนนี้เป็นพ่อคนนี้เป็นแม่ คนนี้เป็นตัวเราคนนี้เป็นพี่เป็นน้อง แต่ว่ามันจะ รู้โดยสัญชาตญาณที่มันติดภพติดชาติมาหลายภพหลายชาติแล้ว เพราะนั้นเราจึงไม่รู้ว่าเรายึดตั้งแต่เมื่อไหร่ เราเริ่มยึดตั้งแต่เรารู้เดียงสา ว่า คนนี้ หน้าตาอย่างนี้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเรา สิ่งของพวกนี้เป็นของเรา นะเป็นของพ่อของแม่ของพี่ของน้องสิ่งนี้เป็นของเรา ก็ถูกสอนเราก็ยึดมาเป็นอย่างนั้น อุปาทานก็แปลว่ายึดมั่นถือมั่น ว่าโดยสรุปแล้วก็คือยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็คือตัวเรานี่แหละ ซึ่งประกอบด้วยขันธ์ห้า ยกตัวอย่างเห็นชัดเช่น เราทราบข่าวว่าเครื่องบินตก ในเครื่องบินนั้นมีผู้โดยสาร100-200 คน เราฟังแล้วก็ อาจจะรู้สึกธรรมดาหรือรู้สึกสลดใจเล็กน้อยว่าเครื่องบินตกก็คงจะเสียชีวิตทั้งลำ ถ้าในเครื่องบินนั้นไม่มีคนที่เรายึดมั่นถือมั่น ไม่มีญาติพี่น้องของเรา เราฟังแล้วก็ อาจจะปลงธรรมสังเวช หรือว่า รู้สึกหดหู่สลดใจเล็กน้อย แต่ถ้าในเครื่องบินนั้นในเครื่องบินเที่ยวนั้นมีคน ที่เป็นที่รักของเรา อาจจะเป็นแฟนของเราอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ของเราเป็นญาติของเราเป็นคนที่เรารู้จัก เป็นคนสนิทของเรา เราจะรู้สึกตกใจ ทำอะไรไม่ถูกบางทีก็หมดสติไปเลยก็มี หรือว่า รู้แต่ว่ามันเป็นทุกข์เข้าแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าอุปาทาน เบื้องต้นถ้า ไม่มีคนที่เรารู้จัก เราก็ ไม่มีความทุกข์ใจอะไรมาก เราเพียงแต่ว่าอาจจะสลดใจเล็กน้อยว่า ทำไมคนเหล่านี้ต้องมาเสียชีวิต ทั้งหมด นะไม่ น่าที่จะมาเสียชีวิตอย่างนี้ เราก็อาจจะปลง เห็น ความจริงว่าเป็นเช่นนั้น แต่พอในลำนั้นเป็น คนสนิทของเรา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกของเรา เราจะทุกข์ขึ้นมาทันทีนั่นจะเรียกว่าอุปาทาน หรือของเราเสียหายถูกลักถูกขโมย ของหายไป เราก็จะรู้สึกหวงแหนแล้วก็เป็นทุกข์เสียดายขึ้นมานั่นก็เป็นเรื่องของอุปาทาน ถ้าเรามีของที่มันหายไปเสียไปแตกไป ถ้าเรารู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกเสียดายไม่รู้สึกหวงแหน นั่นแสดงว่าเรามีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นน้อย นะสิ่งนั้นอาจจะมีค่าน้อยก็ได้ทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นความทุกข์ ตัว ที่ทำให้ทุกข์ ก็คือตัว อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น แต่ในหลักของอริยสัจท่านก็บอกว่าตัว ตัณหา ตัณหาก็คือความทะยานอยากความอยาก นั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันก็เป็นประเภทคล้ายๆกัน นะก็คือตัณหาก็คือเป็นเรื่อง ความอยาก อยากได้นั่นอยากได้นู่น อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่นะ เมื่อ อยากได้ นั่นได้นี่มาได้มาแล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเป็นแล้วไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่เป็นทุกข์ มันได้มาแล้วมันยึดมั่นถือมั่นมันจึงเป็นทุกข์ เช่นเราอยากได้สิ่งของมาสักอย่างหนึ่งแล้วเราได้มา ถ้าสิ่งนั้นมันเสียไปแล้วเราไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่เป็นทุกข์